สวัสดีค่ะนักเรียนภาษาไทยวันนี้นะคะ คือเรียนเรื่องเล่าอักษรกลางนะคะเราก็จะเอาคำศัพท์อักษรกลางนะคะ มาเขียนเป็นเรื่องเล่านะคะ ให้เรียนฝึกคัดฝึกอ่านแล้วอัดวิดีโอส่ง จากนั้นก็จะต้องได้วาดรูปนะคะ ตามจินตนาการของนักเรียนนะคะ มาฝึกอ่านพร้อมกันเดี๋ยวครูขยายแป๊บนึงนะคะ ป่า ใน เกาะ ด้ำ เก่า มี ไก่ แจ้ ดื้อ อยู่ เก้า ตัว ไก่ เก้า ตัว เจอ ต่อ ปี้ ใกล้ ใกล้ เจ้า เต่า ตัว เตี้ย และ เจ้า เต่า ตี ตัว ต่อ เพี้ย เพี้ย ตัว ต่อ หนี ไป ใกล้ ป้า นา รี กะ ปู่ เกื้อ ป้า กะ ปู่ ตี เพีย ตัว ต่อ จน หนี ไป อีกครั้งนะคะ ครั้งนี้ครูจะใช้ ขีดเส้นเอานะคะ บรรทัดที่1บรรทัดที่2บรรทัดที่3แล้วบรรทัดที่4เริ่มกันนะคะ เวลาอ่าน กับ ส่งวิดีโอให้ครูนะคะให้อ่าน เหมือนอย่างที่ครูขีดเส้นนะคะไออันแรกเป็นการฝึกอ่านช้าๆตามที่ครูเขียนไปเนาะ อ่ะเริ่ม ป่าในเกาะด้ำเก่ามีไก่แจ้ดื้ออยู่9ตัว ไก่9ตัวเจอต่อบี้ใกล้ๆเจ้าเต่าตัวเตี้ย และเจ้าเต่าตีตัวต่อเพี้ยเพี้ย ตัวต่อหนีไปใกล้ ป้านารีกะปู่เกื้อ ป้ากะปู่ตีเพียตัวต่อจนหนีไป เวลาอ่านนะคะอ่านแบบนี้นะคะ จะสามารถทำให้นักเรียนอ่านแบบปกติได้อ่ะอีกอันนึงค่ะ ภาพ หนูอาจจะวาดรูปไก่ ไก่ครูอาจจะไม่สวยหรือไก่หนูยังไม่สวยตามจินตนาการเนาะ นี่ไก่ ไก่ต้องวาด9ตัว นะคะ นี่คือตัวอย่างไก่ เราอาจจะมีตัวต่อ ตัวต่อหนูเคยเห็นไหมตัวต่อนี่กัดถึงตายได้นะคะ ถ้าไม่รู้จักก็สามารถเซิร์ชดูที่ Google ได้เนาะเวลาจะวาดรูปนะคะ นี่ตัวต่อ อย่างนี้ก็ได้นะคะตัวต่อนี่กัดเจ็บนะคะลูกกัดแล้วก็อาจถึงตายมีพิษร้ายแรง ไก่1ตัวอยู่เนาะ2ตัว3ตัว4ตัว 5 ตัวอย่างนี้ก็ได้ นี่ครูรีบวาดนะคะ นักเรียนก็จะวาดตามจินตนาการตัวเองได้เลย 1 2 3 4 5 6 อาจจะวาดแค่หัวอย่างนี้ลูก เหมือนเป็นตัวอย่างนี้ 7 8 นี่ แสดงว่ามีไก่ 9 อยู่ตรงนี้ก็ได้ นี่เห็นไหม อย่างนี้ก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องวาดเหมือนครูก็ได้ นี่ ให้รู้ มีปู่ใช่ไหมป้านาลีหนูอาจจะวาดรูปคนสองคน ป้า อย่างนี้ก็ได้นะคะลูก อย่างนี้นะคะ ก็คือให้วาดรูปตามจินตนาการนะคะ ตัวละครมีอะไรบ้าง วาดลงไปนะคะ ข้อนี้ 10 คะแนนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ